ปฏิทินมาแล้วค่ะ โอ้ สวย อันนี้ที่เชียงใหม่ ล้างซ้ำนะอ๋ออันนี้ที่บ้านหนองบัว พ่อใหญ่รัฐทำปฏิทินเป็นของขวัญให้พ่อกับน้องชายค่ะ อ้าว ดีก็ล้างสามโอ้ อันนี้พระนอน ที่ดอที่สุดเอที่จังหวัดเชียงใหม่ วัดดอยสุเทพวัดอะไรนะจำไม่ได้ โอ้ อันนี้ที่กระบี่ วัดถ้ำเสือที่จังหวัดกระบี่ โอ้ สามสาว โอ้ บ้านนี้มีแต่ลูกสาวสวยๆเนาะ
About seven hours after the
โอเค
the Union Army was nearly destroyed. But Horus himself
โอ้ อันนี้รวมญาติ
That's
โอ้ โอ้ยแต่หลายปีแล้วปีตั้งแต่
Himself barely
พ่อแนนยังไม่เสียเนาะลุงเนื้อยังไม่ตาย
Alexander admired Horus' bravery and determination in the fighting that fatal second defeat.
โอ้ อันนี้ที่ เชียงใหม่เจ้า
He
โอ้ อันนี้ลำปางเจ้า ไปเชียงราย ลำปางเชียงราย
Conversation.
เชียงรายเจ้า
Alexander
วัดร่องขุน อันนี้ที่สุรินทร์จ้า จุงกะ จุงกะ
His
ที่ชยันบวช โอ้
Alexander is so impressed.
มีลุงโบ้ด้วย อู้
Decides he has to remain as king of his territory. Back in the day.
โอ้ อันนี้ที่กรุงเทพ อันนี้ที่วัดสะเกตค่ะ โบสถ์วัดสะเกตแทนแทนแอดิเฟดีจบแล้วค่ะ Tag for
With his
Kalena Cat.
ambassadors, Alexander the Great had taken.